เอาละค่ะ มาถึงช่วงนี้นะคะภูมิใจนำเสนอมาก
ค่ะ
เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย
ค่ะ
ๆ คนนะคะ ที่อาจจะอยากพลิกชีวิตของตัวเองเป็นเศรษฐีก็ได้
อืม
อาจจะเริ่มมาจากศูนย์ก็ได้ ผู้หญิงคนที่เรากำลังจะคุยด้วยเนี่ยนะคะ
น่ะ
ชีวิตจริง ๆ แล้วก็ถามว่าสบายไหมสบายอยู่แล้วนะ
อ่า
บางคนบอกสบายอยู่แล้วมีคนเลี้ยงไม่ต้องทำอะไร
ค่ะ
ปรากฏเธอบอกว่าไม่พอใจ
อืม
อืม
ขอทำธุรกิจแล้วก็เป็นไงล่ะคะ ตอนนี้ ไม่รู้เอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนอะนะคะ
เหรออืม
เดี๋ยวคุยกับเธอเลยกันแล้วกันนะคะคุณเจนกุลธิดารักษ์หล่อวัฒนสิริกุลค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะสวัส
ะ
เอา
สวัสดีค่
ดีนะคะ
เลขบัญชีมึงไปก่อนเลยไหมคะ
ะ
ว้า
สวัสดีค่ะ
ถ้าไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหน
เออ
นะ
เอาไม่ได้เหรอ
ถามเขาไหม
อ๋อ
ไม่ได้
แหม
นึกว่างง
นี่แหละค่ะ
เขาอึ้งเลย
นี่แหละคือธุรกิจที่บอกไว้ว่าทำไมถึงทำให้เธอมีรายได้ปีหนึ่งคือหลายร้อยล้านบาท แต่ก่อนอื่นเลยต้องถามก่อนว่ามันเริ่มมาได้ยังไง
ใช่
อ่า
เริ่มต้นเลยค่ะเกิดจากเจนนะคะไปเจอครูอ้อยเข็มทิศชีวิตนะคะแล้วก็ คุณครูบอกว่าถ้าเจนอยากให้ลูกตอนแรกลูกมีปัญหาก่อนคุณครูก็บอกว่าออกไปประสบความสำเร็จทำงานสิแล้วลูกจะไม่มีปัญหาเพราะว่าเริ่มต้นเจนอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็ชวนสามีทะเลาะตลอดเลยเพราะว่างมากอะไร
อ๋อ
อ๋
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ
ใช่ค่ะ
คือพออยู่ปุ๊บหาเรื่องจับผิดหาเรื่องนู่นนี่
ใช่มีทุกอย่างเลยจนลูกแบบรู้สึกมีปัญหาแล้วเจนก็ไปเจอครูอ้อยครูอ้อยก็แนะนำมาเจนก็ทำให้เจนกลับเข้าไปเห็นว่าตอนเด็กอ่ะเจนชอบอะไรรักอะไรแล้วก็อยากทำอะไรกับมันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
เจนก็เลยค้นพบว่าเจนอะชอบแบรนด์เนมแฟชั่นความสวยความงามก็เลยเกิดเป็นธุรกิจนี้ขึ้นมาค่ะ
อ๋อ
พอรู้ตัวเองปุ๊บแล้วเนี่ยลูกแต่ตอนนั้นน่ะลูกเองก็ยังเล็กๆอยู่ไม่ใช่เหรอคะแล้วเราเริ่มทำยังไงอะสามี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องดูลูกก็ตั้ง3 คน
ใช่ใช่เริ่มต้นเลยอะค่ะเจนเปิดเป็นร้านใน IG อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ประกาศรับสมัครขายแบรนด์เนมใช่ไหมคะก็มีเพื่อนมาฝากขายเพื่อนๆการฝากขายมีลูกค้าแล้วก็แนะนำปากต่อปากเนี้ยค่ะ
อ๋อ
มันทำให้เราอะค่ะทำงานไปด้วยดูแลลูกไปด้วยแล้วก็ดูแลสามีไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อคือหมายความว่าตอนแรกเราเริ่มต้นเนี่ยเราไม่ต้องมีอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ใช
ใช้ของเพื่อน
่ ใช่เงินทุนก็ไม่มีด้วยค่ะช่วงแรก
โอ
คือมีอย่างเดียวคือ้มี IG แล้วก็ของที่มาใช้คือเป็นของที่เพื่อนใช้อยู่แล้วถ้าเพื่อนอยากขายก็เดี๋ยวลงให้แสดงว่าต้องคบเพื่อนรวยนะจ๊ะ
ๆใช่ ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เพื่อนแต่ละคนที่แบบว่าต้อง
<laughs>
เก่ง
มีฐานะนิดนึงอย่างนี้
อ๋อ
คือพอเขาเอามาลง
ใช่
IG ให้แล้วยังไงอ่ะแล้วหลังจากนั้นธุรกิจมันขยายมาได้ยังไงอะ
ธุรกิจมันก็เริ่มแบบปากต่อปากแล้วก็ลูกค้าเพิ่มมากขึ้นจาก1คนเป็น100คนเป็นพันคนเป็นหมื่นืคนเป็นแสนคนอย่างเงี้ยค่ะ
อ ม
เฮ้ยนี่แค่กี่ปีคะที่ทำมา
ภายใน2ปีค่ะ
แค่ 2 ปีเองเหรอ
เหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยแต่มันเริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลย
ใช่เริ่มต้นต้องมาเรียกว่าจากศูนย์ด้วยเพราะว่าเจนนะคะ ไม่ได้เรียนจบสูงเจนเรียนจบแค่วุฒิม .6 อะค่ะใช่ป .6 ม
อืม
.6 กศนอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ
เงินทุนก็ไม่มีแล้วก็คือทุกอย่างอะค่ะต้องใช้แบบจาก ความสามารถทางแบบล้วนๆเลยเพราะว่าเราด้วยความที่เรารักอะค่ะเราก็จะอยู่กับมันได้แม้กระทั่งแบบเกิดปัญหาอะไรเราก็สามารถผ่านมันมาได้
อืม อ๋อ อุ้ยแต่เก่งมาก
อื ม
อื
เก่งมากเก่งมาก
ม
เริ่มต้นพอแค่ใบสองใบจากเพื่อนๆทีนี้มันค่อนข้างขยาย
ใช่ค่ะ ขยายจนกระทั่งแบบดาราอย่างเงี้ยค่ะฝากขายด้วยนะพี่เจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ชีวิตมันไม่ง่ายอ่ะมันไม่ง่ายขนาดนั้นแน่นอน
เออ
เออมันต้องมีอุปสรรคบ้างนิดหน่อย
จากการที่แบบนึกออกป่ะเออมันต้องมีอ่ะ
นักข่าวช่องสามก็เป็นลูกค้าเจนเยอะเลยใช่ค่ะเพราะ
จริงป่ะคะ ไม่เชื่อไม่เชื่อเพราะว่าเริ่มต้นอ่ะแน่นอนแล้วเป็นของแบรนด์เนมเป็นของที่มีค่ามีราคาอะไรแบบใครมันจะมาฝากเราง่ายๆหรือว่าเขาจะมาเชื่อใจเราในการมาซื้อได้ไงว่านี่คือของ
ค่ะ
อืม
จริง
อ๋อค่ะก็อันเริ่มต้นนะคะคนที่มาฝากขายเนี่ยค่ะเจนจะมีใบรับประกันให้ว่าเรารับฝากขายเขาก็จะมีใบของเขากลับไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วลูกค้าที่มาซื้ออย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะคุยกับเจนก่อนอย่างเจนอ่ะจะคิดว่าเขาเป็นเพื่อนของเจนใช่ไหมคะเจนก็จะแบบเออคุยกับเขาด้วยความจริงใจว่าใบนี้เหมาะกับเขาหรือเปล่า
อ
เขามีงบเท่าไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจนจะแบบไม่ตะบี้ตะบันขายเจนจะคุยกับเขาว่าเออใบเนี้ยเหมาะกับเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ืม อ๋อคือเท่าที่ฟังมานี่คือ่สินค้ามือสองคือ
ใช
อืม
แบรนด์เนมมือสอง
ใช่ค่ะแบรนด์เนมมือ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
สอง
ฝากรับขายคือรับขายและ
คือเราซื้อมาด้วย
ก็ซื้อด้วย อ่
ใช่ใช่
แล้วก็เราก็
าขาย
ค่ะ
ไปขายต่อ
รับซื้อปล่อย
ด้วย
ใช่
ขายอย่างนี้ถ้า
อ่
ใช่ใช่ค่ะ
สมมติว่าโมมีแบรนด์เนมใบหนึ่งเงี้ยเอาไป
า
อืม
ฝากคุณเจน คุณเจนก็จะมาบอกอุ้ยน่าจะขายได้ราคาประมาณนี้นะเจนรับซื้ออย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ ใช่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 
แล้วก็ไปขายต่อในราคานี้
ใช่ใช่ค่ะ
มีโดนหลอกบ้างไหม
เออ
มีนะคะแบบสลิปปลอมลูกค้าโอนเงินมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายสลิปปลอมมาให้แล้วก็ส่งของไป
ไว้
มีสลิปปลอมด้วยเหรอ
อย่างเงี้ยม
เหรีอเฮ้ย
อุ้ยตาย
มีน่ากลัวมากแล้วก็เป็นสลิปธรรมดาเลยอะค่ะแล้วก็ส่งมาให้เราอย่างเงี้ยเราก็นึกว่าแบบของจริงเมื่อก่อนเจนทำงานแค่คนเดียวเจนก็ไม่มีเวลาเช็คอย่าง
หน้าตามันเป็นยังไงอะหน้าเหมือนของจริงเลยเหรอ เออ
อ๋อยังไม่ได้ไป
เงี้ยค่ะ
up book ไม่ได้เช็ค
เอ อ
ใช
เงินในแบง่ก์
เหรอแล้วโดนไปหลายรอบไหมกว่าจะรู้
ใช่ค่ะ ก็โดนไปเยอะค่ะ <laughs> ใช่
ใช่ไหม
ว้าย
ค่ะ
โอ้นี่เดี๋ยวนี้มันทำกันง่ายแล้วเหมือนมาก
นั่นคืออย่างแรกที่โดนหลอกคือไม่ได้โอนเงินมาจริงกับ
ใช
ไม่ได้โอนเงิน่
สองของที่เขามาฝากขายอ่ะ
เออมันคือ
มี
เกิด
ของจริง
เป็นของ
เขาบอกว่านี่
หรือเปล่า
ปลอม
ของแท้ของแท้เป็นของปลอมอ่ะ
เจนเจนมีนะคะแบบลูกค้ามาฝากขายเป็นของปลอมเจนจับปุ๊บเจนบอกว่าใบนี้เป็นของปลอมนะคะ
รู้เลยใช่ไหม
จับกระเป๋ารู้เลย
ใช่ใช่เจนจับกระเป๋าแล้วก็ดมกระเป๋าจับที่หนังอะค่ะคือรู้เลย
ไม่คือถ้ามัน
ดมกระเป๋า
ปลอมแบบปลอมแบบดูแค่ดูก็เห็นรู้ว่าปลอมคือมันมีแต่มันมีพวกแบบ
มันจะมีปลอม
mirror
ใช่ใช่ค่ะอันนั้นอะคือต้องจับแล้วก็สัมผัสแล้วก็ดมแล้วก็เปิด
double เกรด A บวกบวก
เหรอ
ดูรายละเอียดต่างๆตะเข็บอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ไอ้แล้วเราไปเอาความรู้ไอ้พวกนี้มาจากไหนอะคะ
เออ
เจนเป็นคนที่เล่นแบรนด์เนมตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วไงคะก็คือ
อ๋อรวยอยู่แล้ว
ไม่ใช่ค่ะคือเมื่อก่อนอ่ะคือจำได้ว่าตอนเด็กๆคุณแม่จะมีกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วเจนก็จะชอบเอามานั่งเล่นตอนเด็กๆแล้วก็แบบเหมือนสะพายแล้วก็เดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เหรอสอนวิธีดูหน่อยได้ไหมเอาเป็นทริคเล็กๆดูยังไงอะ
ก็คือ อย่างเช่นนะคะแบบ ชาแนลก่อนแล้วกัน
อาชาแนลก็ได้อะ
ตัวชาแนลอะค่ะมันก็จะมีแบบว่า ก๊อปเกรดเอเหมือนมากเลยนะคะ
เหรอ
Mirror อะพวก mirror อะ
ใช่ค่ะเจนก็จะจับที่หนังแล้วเจนก็จะเอามาดมแล้วก็จะดูที่ holo ตะเข็บข้างในมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สแตมป์
เหรอ
ใช่สแตมป์
สแตมป์ของ
ไม่
holo
มัน
แต่พี่ไก่เคยเจอเนี่ยทั้งแบบจับและดมเนี่ยเหมือน
ค่ะใช่
อืม
มาก คือกลิ่นหนัง
เออ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เลย
เหรอ
ต้องบอกเลย
เหรอ
เคยมีพลาดไหมพลาด
ใช่ ไม่เคยพลาด
ยังไงอะมัน
จริงเหรอไหนดมดมแล้ว
เลยค่ะใช่
แสดงว่าจมูกเขา
เป็นไง
เนอะ
ต้องแบบ
กลิ่นของที่บ้านหนูมันเหม็นกว่านี้ แล้วของงูอาจจะสกปรก
เออใช
นี่แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่
่
กลิ่นหนัง
จับเราไม่ดมเราแค่มองผู้หญิงคนนี้ถือมาก๊อปเกรด
เออไม่เห็นเคยไม่เคยดมเลยอ่ะ
A เลยอย่างเงี้ยดูรู้ไหม
ถ้าเดินผ่านไปอย่างเงี้ยไม่รู้นะคะถ้าเจนเดินเข้าไปใกล้ๆอย่างเงี้ยเจนรู้เลย
ไม่รู้เลย
อืม
เออถ้าเกิดว่าคุณเจนเดินเข้าไปใกล้ใครแล้วเขาเดินหนีแสดงว่าโอเค
อ๋อ
กลัวคุณเจนมาดมกระเป๋า
กลัว
ไม่ใช่แต่ว่าที่แน่ๆเลยคือเวลาเราซื้อแบรนด์เนมมันจะมีใบการันตี
เหรอ
ใช่ใช่มีใบ
เออ
แล้วก็
เสร็จใบรับรองค่ะใช่ค่ะ
ใช่คือ การ์ดนะคะที่เป็น member เป็นเลข number
อืม
ใช่ใช่
ของแต่ละใบแต่ละใบอะมันจะมีอยู่ในนั้นด้วย
ใช่ค่ะอันนั้นก็ดูได้นะคะว่าเป็นของจริงของปลอม
แล้ว
เออ
นี่แหละ
ใช่
มันปลอมดังนั้นเขาปลอมทำยังไงอ่ะเขาดูยังไงอ่ะ
เป็นยังไง
เออมันจะมีแบบส่องไปอย่างเงี้ยค่ะจะเห็นว่าแบบลายน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ เหรอ
อ๋อเห
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าแล้วแต่ว่าของจริงของปลอมแต่พอเวลาเขาเอามาฝากเราแล้วเราเห็นว่ามันเป็นของปลอมอ่ะ
รอ
เราก็บอกเขาเลยนะบอกว่าเนี่ยใบนี้เป็นของปลอมนะ
เรา ไม่
อืม
อ๋อเหรอ
รับนะคะ
ใช่ไม่รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบตกใจนิดนึงบางทีอะค่ะบางคนเขาก็ไม่ได้
เหรอ
โดนหลอกมา
ตั้งใจเขาอาจจะโดนหลอกมาอีกทีนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอขออีกสักยี่ห้อหนึ่งได้ไหมอะวิธีดูอะอย่างเช่นอะไร
อย่าง Hermes อย่าง
อ่ะ Hermès
แอร์เมส
เงี้ยค่ะ
เออ
กันตอนนี้คน
อัน
Hermès
ค่ะ
เนี้ย
อะดูไงดูไง
ใบอย่างใบนี้นะคะก็คือแบบจับที่หนังแล้วก็ดูที่สแตมป์แล้วก็ดูข้างในมันจะมีใบการันตีอะไรต่างๆเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เหรอ
อันนี้ก็สามารถจับแล้วก็ดูได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่แล้วพี่น่าสงสัยแล้วเวลาดมนี่มันยังไงเหรอ
อ๋อ
นั่นน่ะดิ
มันจะมีกลิ่นมันจะมีกลิ่นประจำของมัน
ต้องยังไงไหนบอกสิคะ
คือจะแบบอย่างชาแนลอย่างเงี้ยก็จะมีกลิ่นเฉพาะของเขาที่เราดมแล้วดูรู้เลยว่ามันคือของจริงหรือของปลอม
อืม เหรอ มันเป็นยังไงคะมันหอมสดชื่น
คือสิ่งหนึ่งนะคะสิ่งหนึ่งที่ของปลอมทำไม่ได้ก็คือกลิ่น
เหรอคะ
แล้วเวลาที่เจนรู้ว่ากลิ่นจริงกับ
กลิ่นหนังอะเนาะ
เออ
กลิ่นปลอมต่างกันคือเจนต้องไปดมกลิ่นจริงก่อนถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะเจนจะแบบทุกใบอะค่ะผ่านมือเจนหมด
เหรอคะ
อ๋อ
แสดงว่าในช็อปแบรนด์เนมเนี่ยเจนก็เดินมาหมดแล้ว
ใช่ใช่
อ๋
อืมอย่างเวลาถ้าเรา
ค่ะ
อ
จะขายเนี่ยเราต้องไปทำให้มันใหม่ขึ้นไหมหรือขายตามสภาพเลย
มีบ้างนะคะที่แบบว่าบางใบอย่างเงี้ยมันแบบเอ้ยทำสภาพแบบนี้ให้ลูกค้าดีกว่าลูกค้าคนนี้ชอบของใหม่ๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็จะท
ค่ะ
อ๋อ
ำมีร้านของเพื่อนที่เขาเปิดรับทำอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็
คลีน
ค่ะ
จะไปให้เขาคลีนกระเป๋าแต่บางใบอะค่ะบางอย่างอะค่ะขายตามสภาพอะมันโอเคกว่ามันสวยกว่าโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรมันก็ได้
กระเป๋า ใช่ใช่
แบบวิน
ค่ะ
เข้าใจ
เทจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช
เหมือนกางเกง่ยีนนะ
โอ้
ใช่ค่ะ
ชอบมากเลยขาย
แต่แยก
ใช่
กลิ่นไม่ออกแต่ละแบรนด์มีกลิ่นของตัวเองมา
เยอะ
ใช่ใช่ค่ะจะมี
เออเออเลิศ
อันนี้เป็น
กลิ่นค่ะ
เลิศ
ทักษะส่วนตัวอาชีพเขาแล้วล่ะ
อันนี้บอกกันยากแล้วล่ะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยในตลาดเนี่ยมันมีคนทำอาชีพนี้เยอะเหมือน
อืม
เยอะ
กันนะ
ก็มี
ใช่
แล้วทำไมเราถึงยอดขายทะลุได้ขนาดนั้นนะคะ
เยอะค่ะ ใช้ความจริงใจเจนเก่งเรื่องโซเชียลมีเดียค่ะ
อ๋
ค่ะ
ก็แบบว่า
อ
ขายแล้วก็ใช้ความรู้สึกในการขายมีความสุขกับมันทุกวันเราคุยกับลูกค้าเหมือนคุยกับเพื่อนมีความสุขตลอดเวลาลูกค้าสัมผัสถึงความจริงใจที่เรามีให้กับเขาได้
อื ม
เหรอคะแล้วทุกวันนี้ธุรกิจของเราขยายไปขนาดไหนแล้วอ่ะ
อ๋อ
สามารถเปิดร้านที่สยามค่ะสยาม SQ1 สยามสแควร์วันนะคะ
เหรอ อ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ืม
โอ
นี่พี่ไก่ถามนิดนึงเถอะใช่พี่ไก่สงสัยตรงนี้ว่าจุดที่ไปถึงเห็นว่าน้องปูเล่าให้ฟังว่าถึง100
้ เออ
ล้าน
ค่ะ
เออ
อันนี้ต่อปี
ใช่ค่ะ
คือการรับมาขายไปรับมาขายไปเนี่ยมันไปถึงจุดนั้นได้ยังไงคะนอกจากขายแล้วแบบ มันเป็นยังไงคือมันได้กำไรเยอะขนาดนั้นเลยเหรออ่ะอยากรู้อย่างนี้
ยอดขาย100 ล้านนะคะเกิดจากแบบเจนอะ spin เห็นภาพว่าถ้าเจนประสบความสำเร็จรวยขึ้นนะคะจะมีชีวิตของใครที่ดีขึ้นนะคะ
อืม อืม
ถ้าเราตอนแรกอะค่ะถ้าเราเจอปัญหาปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วเราล้มแล้วเราถอยอะเราจะไม่สามารถได้100 ล้านมาได้เลยนะคะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
ใช่เจนเห็นภาพว่าลูกเจนอะมีความสุขมากขึ้นสามีมีความสุขแล้วก็เด็กยากจนอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีเงินเหลือมากมายที่จะไปบริจาคช่วยให้เขาดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
หรอคือมันมีภาพตรงนั้น
อ่ะจุดนั้นคือทำให้ไปถึง 100 ล้านเนี่ยเหรอเงินการ
ใช่ใช่
manage การเก็บออมทรัพย์การอะไรอย่างนี้เหรอ
เกี่ยวด้วยอะค่ะการบริหารการจัดการทุกอย่างเลยอะค่ะ
คือตอนนี้สินค้าในสืต็อกเราก็ต้องมีเยอะพอสมควรแสดงว่าเงิน
อ ม
ใช่ค่ะ
หมุนของเราปัจจุบันเนี้ยก็ต้องเยอะใช่ไหม
ก็มีเยอะมากขึ้นค่ะจากเมื่อก่อนที่จากศูนย์เลยตอนนี้ก็มีเงิน
เออ
อ๋อ
หมุนเวียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือต้องชัดเจนตั้งเป้าให้เห็นชัดเจนแล้วเดินให้ถึง
ใช่ใช่ค่ะต้องเห็นเป้าหมายแบบชัดเจนมากแล้วก็ไม่ได้คิดแค่ส่วนของตัวเองต้องคิดเผื่อคนอื่นด้วยแล้วจักรวาลก็จะส่งสิ่งดีๆมาให้เรา
สุดยอด อื
นี่โอ้นี่คือเขามีความเชื่อมีความคิด
ม
ใช
ใน่ระบบกลไกเพราะฉะนั้นเวลาเจอปัญหาอะไรคือไม่ได้ท้อเลยว่า
อ๋อค่ะ
ไม่เคยท้อค่ะใช้ปัญหาแบบคือคิดปัญหาให้น้อยแต่คิดหา
งั้นเถอะ
อืม
ทางแก้ไขปัญหาให้เยอะ
คือใจเขาเป็นบวกอ่ะ
อื
ใช่
แล้วทุกวันนี้เราแบ่งเวลายังไงอะคะลูก
ม
ลูกสามอ่ะ
นี่ ลูกชายแหมจริงๆอยากจะเข้ารายการด้วยอายุแค่ 9 ขวบเอง
หรอมาไหมอ่ะ
ใช่
ขายแทนคุณแม่ได้หมดเลยนะ
แล้วตอนนี้นี่
ใบนี้เท่าไหร่ใบ
เนี่ยเหรอคะลูกชาย
ลูกชาย
นี้เท่าไหร่
ยืนใส่แว่นเนี่ยเหรอ
เอาไปใจอันนั้นใครคะ
อ้าวตายแล้วตกใจ
น้องเรนค่ะน้องเรน
เออ
อันนั้น
ค่ะ
เอามาหน่อยได้ไหมครับนี่
มา
มาแล้ว
มา
น้องเรนเหรอ
น้องเรนค่
นี่
สวัสดีคร
ะสวัสดีคร
ับสวัสดีคนดู
สวัสดีครับ
ับสวัสดี
เลยโอ้
นี่น่ารักมาก
ครับเย
นะคะ
้
เยี่ยมน่ารักที่สุด
นี่ คนนี้เนี่ยช่วยคุณแม่ขายได้สุดยอดเลย
มายืนอยู่ข้างหน้าเลย
ใช่
รู้จักหมดเลยยี่ห้อไหนเป็น
มายืนข้าง
ใช่
อะไร
พี่บูไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมลูกลูกชอบไปไหนมากที่สุดครับไปไหนแพงสุด
น้องเรนชอบไปไหน
ไม่มีไมค์สิ
อันนี้แพง
ชอบใบนี้
ใบนี้
สุดอะแม่
ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
ไอมิด
นั่น
Hermès ดิ
เออ
รู้จักรู้จัก
คนนี้จำได้หมดทุกอย่าง
ใช่ใช่ค่ะคนนี้จะช่วยแม่ขายช่วยแพ็คของช่วยส่งของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มายืนข้างพี่บูมา
ค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าอย่างหนึ่งอ่ะสิ่งที่อยากทำคืออยากให้ลูกเนี่ยมีแรงบันดาลใจจากคุณแม่ด้วยพอ
น่ารักจริง
ใช
ดูว่าคุณแม่อยาก่ทำอะไรแล้วคุณแม่ก็ทำได้
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ยังไงคะตรงเนี้ย
คืออันดับแรกนะคะคือเวลาที่ลูกมีปัญหาเราต้องย้อนกลับมาดูที่พ่อแม่ก่อนนะคะ
ค่ะ
พอเรามารู้ว่าเออแบบเขาอะอยากดูแบบให้เห็นพ่อแม่ประสบความสำเร็จนะเราก็ลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จจากลูกอะค่ะตอนที่มีปัญหาค่ะตอนนี้น้องเรนเรียนได้เกรดสี่ทุกวิชาเลยนะคะแล้วก็เป็นเด็กที่มีความสุข
จริงเหรอเอาคุยกับน้องเลนหน่อย
เก่งเลข
มากเลย
ไหมขอไมค์
เลยอ่ะเพราะว่าต้องคำนวณค้าขายให้คุณแม่อะ
<laughs> ใช
น้องเลน่ลูก
ค่ะ
ไมค์เลยค่ะ
มาเลย
ส่งเลยค่ะน้อง
มา
อ่า
เลนทุกวันนี้น้องเลนช่วยคุณแม่ยังไงครับ
เป็นเซเลบเป็นเซเลบ
เซเลบ
ร้านกระเป๋า
ใช่
ซีเลบร้านกระเป๋า
เป็นเซเลบร้านกระเป๋า
ต้องเรียกได้ว่าเป็น
เป็นยังไงลูกเป็นเซเลบ
ทำยังไงอ่ะเอาเป็นซีเลบต้องทำยังไงอะลูก
เป็นยังไงอ่ะต้องทำไงบ้างอ่ะ
<laughs> ถ่ายคลิป
ช่วยรีวิวกระเป๋า
เอ
รีวิวกระเป๋
รีวิว
อ
า
ช่วยรีวิวกระเป๋าหมายความว่าน้องเรนสามารถถือกระเป๋าแล้วแบบรีวิวเองอะเหรอครับ
ครับ
ถือกระเป๋าด้วยไหม
ถือ
อันไหน present เนี่ย
ไหนทำให้ดูสิ
present
อันนี้
present
สิ
แล้วก็สีส้ม
ยังไง
อันนี้แล้วกันค่ะอันนี้แล้ว
อ่ะถือชาแนล
ชาแนล
กัน10 นิ้วอ่ะ
อ่ะรีวิวเชิญ
รีวิวสิลูก
รีวิวกระเป๋ายังไงครับอ่ะ
อืม ถือไว้แล้ว
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ ถือไว้แล้ว ถือไว้แล้วเป็นยังไง
อันไหน
ไม่คือปกติเนี่ยถ้าใคร follow IG ก็จะเห็นเนี่ยบูม follow ก็จะเห็นน้องเนี่ยจะเป็นคนถือกระเป๋า
อ่า ใช่
แล้วเขียนว่า
คุณแม่ก็จะเป็นคนแบบว่า คุณแม่ก็จะเป็นคนถ่ายให้หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบใบนี้แบบใบใหม่อย่างงู้นอย่างงี้แบบว่ากี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
99%ใหม่กิ๊บเหมือนยังไม่เคยใช้แต่ว่า use แล้วนะอะไรอย่าง
อ๋
ใช
เงี้ย
่
อ
ใช่
พูดได้ไหม
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงพูดดิ
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงอ่ะพูดนิดนึงขายของ
นิดนึง
สวัสดีครับวัน
อ่า
นั่นนั่นนั่น
นี้ น้องเรนจะมารีวิวกระเป๋าชาแนล
ค่ะ
อ่า
อืม
อ่ะ
คลาสสิกหนัง
นี่
เออ
คาเวียร์
คาเวียร์
เออ
เป็นไงบ้างใบนี้ครับ
สนใจติดต่ออะไรไหม
สนใจติดต่อ Celebrity Brandname 0865790999
โอ้จ้าจ้าจ้า
นี่
มีเบอร์โทรศัพท์ไม่เสร็จ
เก่งเก่ง
เออโอ
เลย
เก่งเก่ง
เค
คือเมื่อกี้ที่เห็นว่าตอนกำลังคุยกับคุณแม่ก่อนเข้ารายการน้องคนนี้แอบ
จำเบอร์ได้
คือกระซิบตลอดเวลาคือคอยบอกคุณแม่ว่าเฮ้ยเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เราก็เลยรู้สึกว่านี่เนี่ยคือลูกเห็นจากสิ่งที่เราทำมาตลอดเลยใช่ไหมคะล่าสุดเห็นบอกว่านี่เขาบอกเขาไม่เคยบอกรายการไหนเลยนะคะเพิ่งจะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
บอกรายการนี้รายการแรกว่าต้องการที่จะยังไงนะให้ถ้าลูกค้าสนใจสามารถทำอะไรได้
ใช่ใช่ตอนนี้เจนเปิดรับสมัครตัวแทนนะคะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยค่ะที่เป็นแม่บ้านอยากดูแลลูกๆอยู่ที่บ้านไม่อยากออกไปทำงานบ้าน
อืม
ค่ะ
ข้างนอกอย่างนี้ใช่ไหมคะก็สามารถเนี่ยค่ะส่งมาที่ไลน์เจนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่าขอเป็นตัวแทนอย่างเงี้ยค่ะแล้วเจนก็
ค่ะ
อืม
จะส่งรูปให้คุณถ้าคุณไม่มีเวลามาที่หน้าร้านอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ดีจัง
คุณก็สามารถไปเปิด IG เริ่มต้นอย่างที่เหมือนที่เจนเคยทำอย่างเงี้ยค่ะก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะดีจังค่ะ
แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์ให้ในการขายข่องใช่ไหมคะอืม
ใช ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาก็สามารถบวกกับลูกค้าของเขาได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้นี่คือยังไม่เคยบอกเลยใช่ไหมนี่เพิ่ง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ประกาศครั้งแรก
ใช่ค่ะ
โอ้โหตายแล้วเดี๋ยวจะต้องแบ่งยอดขายอีกจาก100 ล้านก็น่าจะเพิ่มแล้วก็คือเน้นว่าอยากให้แม่บ้านด้วยหรือว่าคนที่อาจจะมีเวลาว่างเนาะ
<laughs> เจน ใช่เจนคืออย่างพนักงานออฟฟิศที่อยากมีรายได้เสริมไปเลี้ยงดูพ่อแม่คือแม่บ้านที่อยากมีรายได้แบบว่าให้ลูกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือได้หมดเลยค่ะ
สุดท้ายนี้นิดนึงให้กำลังใจหน่อยสำหรับคนที่อยากจะเริ่มแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงค่ะทุก
อ๋อ
ค่ะ
คนเลย
คืออย่างแรกเลยนะคะเจนอ่ะไม่ได้เรียนจบสูงเลยเจนก็ยังทำได้แล้วเจนก็ใช้อะค่ะความรักของเจนนะคะขับเคลื่อนธุรกิจให้ประสบความสำเร็จแล้วเจนก็
อืม
อืม
เชื่อว่าทุกคนอยากให้ครอบครัวตัวเองอะมีความสุขอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนทำได้
อืมโอ้เท่านี้เอง
ทุกคน
เนาะ
สามารถเป็นเศรษฐีนีได้
ทำได้เจนทำได้ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะทุกวันนี้สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ด้วยเธอเองทั้งหมดเลยนะคะโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณคุณเจนมากๆเลยนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่
ขอบคุณค่
ค่ะ
ะ
ะ
และช่วงหน้านะคะผู้ชมพวกเราจะพาผู้ชมไปเฮฮากับโครงการ Talk Talent ที่เชียงรายบอกเลยว่าคับคั่งและอบอุ่นมากๆสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ใบนี้เท่าไหร่คะ